สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ช่องสวนมุมไม้บ้านนะครับเดี๋ยวพามาชมต้นไม้ที่สวยนะครับ วันนี้มากับสายฝนนะครับ ชุ่มฉ่ำมากๆนะครับวันนี้ไลฟ์ก็ยังกลางร่มนะครับ เพราะว่าฝนไม่หยุดให้เลย
แฟน คะแนนคนให้กำลังใจเยอะจังเลย
วันนี้ <laughs> มาไลฟ์ร้านพี่แปมนะครับ ครับพี่แปมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณลูกค้าค่ะ คุณลูกค้า คุณลูกค้า เบอร์ มาทีไรก็ฝนตกตลอดเลยอะค่ะ
แม่ค้าสายฮามาก
โอ้ไม่ที่จริงก็คือมันจะเข้าหน้าหนาวแล้ว ไม่เข้าใจคำว่าพยากรณ์อากาศเหมือนกัน คือมันน่าจะหนาวได้แล้ว แล้วก็น่าจะหมดฝนได้แล้ว แต่ฝนยังตกอยู่เลยเนาะ เอามาเข้าสาระ 47101421 อันนี้เป็นเบอร์ add ไลน์นะคะ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ 0935274141 นะคะ เบอร์นี้ก็คือโทรหาได้เลยเนาะ
ครับ
แต่ถ้าสมมติว่าใครสะดวก add ไลน์อยากดูรูปอะไรเพิ่มเติมก็ add ไลน์ที่ 47101421 นะคะ
ครับผมครับ
อันนี้เลือกเป็น ID ไลน์ได้เลย
ครับครับผม
แล้วก็ ค่าส่งนะคะ เริ่มต้นที่ 80 บาท แต่ไม่เกิน 200 บาทนะคะ แล้วก็ไม่มีปลายทางนะคะ ลูกค้า เนาะ
โอเคครับ
เริ่มต้นที
อันไห่นก่อนดี
กวักค่ะมาค่ะ กวัก
ฟ้าดู
ปาดเอาอันนี้ออกก่อน
เอากวักก่อนเนาะ
ใช่ เราจะไลฟ์เขาเรียกเราจะไลฟ์จนกว่าเราจะขายหมด ล่มก็ชนกันนะคะพ่อค้า
ได้อยู่
อันนี้นะคะ จะมีกวักแคระ กวักแคระไซส์นี้จะเป็น100 บาทนะคะ ลูกค้า แล้วก็มีกวัก ยอดทอง ยอดทอง ยอดทองก็คือแม่ค้าจะบอกก่อนนะว่าถ้ามันแก่เริ่มใบแก่แล้วเขาจะเป็นสีเขียวปกตินะคะ แต่ถ้าใบใหม่เขาจะเป็นสีทองเนาะแต่มีต้นใหญ่ให้ดูอยู่ แต่ถ้าไซส์เล็กอย่างนี้ปั๊มขายอยู่150 บาทนะคะ อันนี้ก็150 บาท อันจะเป็นกวักดำนะคะ นี่ไซส์นี้ อันนี้ก็ให้150 บาทเท่ากันนะคะ แล้วแต่ใครชอบว่าใหญ่เล็กดำสนิทไม่สนิทเนาะแล้วก็จะมีกวักไซส์นี้ อันนี้ก็สีดำเหมือนกัน อันนี้จะอยู่ที่250 บาทนะคะ แล้วก็จะมีกวักใบกลม ใบกลมไซส์นี้จะอยู่ที่250 บาทนะคะ แล้วก็มีกวักโบราณ ด่างโบราณมาต้นหนึ่ง อันนี้ก็250 บาทนะคะ ลูกค้าเหลือ อันนี้จะอยู่ที่250 บาท
คุ้มมากนะครับด่างสวยๆ add ไลน์มาดูรูปใหม่ได้นะครับ
ใช่
เพราะว่ามันโดนฝนเนาะ
ใช่ แล้วก็ถ้าสมมติว่าอันนี้ก็คือถ้าสมมติว่าใครรับเนาะอาจจะพักต้นไม้ไปประมาณ3
อาจจะไม่ชัด
วันนะคะ เพราะว่าให้กระถางแห้งถึงจะได้ส่งได้เนาะลูกค้า
ครับผม
เพราะว่ามันโดนฝนตั้งแต่ทุ่มหนึ่งอะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นฟิโล
พิโล แพลตินัมไม่ใช่ใช่ไหม
ใช่ไหม ฮอนอันนี้ฟิโลอะไรนะขออีกรอบหนึ่งค่ะ ขออนุญาตค่ะ
ดู จะมิลาโน
เออมิลาโนขอโทษค่ะลูกค้า
ขนาดฟังเมื่อกี้ยังจำไม่ได้เลย
ใช่
อ่ะ
ฮะ แก๊สคือ
ใช่ไม่ใช่กี่แกน
เอาเหรออ่ะลูกค้าแต่อ่ะสรุปก็คือเป็น ฟิโลค่ะ ถ้าใครชอบใบแบบนี้เนาะแบบเนี้ยค่ะ เออ เป็นฟิโลเนาะอันแบบนี้ก็ <laughs> ต้นละ80 บาทนะคะลูกค้าใช่ค่ะ
80 บาทครับ
แล้วก็อันนี้มีภู
ไอ้นี่เลยใบ
ลงยาเหลืออยู่2ต้นนะคะ อันนี้ก็
แทบมองไม่เห็นเลย
ต้นละ80 บาทเนาะ
ตรงกลาง
แล้วก็อันนี้มี อีพินะคะ อันนี้ก็จะอยู่ที่60 บาทค่ะ กระถางเล็ก แล้วก็อันนี้เหลืออยู่กระถางเดียวนะคะ ลูกค้าโทษทีค่ะ พอดีเอามาแล้วแบบว่า เหลืออยู่แค่นี้ถ้าใครรับเนาะชอบ อันนี้ก็เป็นฟิโลเหมือนกัน อันนี้เป็นฟิโลหัวใจนะคะ อันนี้จะอยู่ที่80 บาทเหมือนกันนะคะ แล้วก็อันนี้จะมีไอวี่นะคะ ไอวี่สายพันธุ์ใหม่และแต่ก่อนปั๊มเคยเอาไอวี่ใบเล็กๆมาที่เขาบอกคล้ายๆใบตำลึงเนาะ อันนี้มันเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะ การจะแข็งขึ้นใบสวยขึ้นนะคะ อันนี้จะอยู่ที่160 บาทนะคะ ต้นนี้เนาะ แล้วก็ต่อไปก็ มีอันนี้รวยล้นฟ้าด่างนะคะ <coughs> อันนี้จะอยู่ที่120 บาทนะคะ ลูกค้า แล้วก็อันนี้ยังมีจำนวนอยู่นะคะ ลูกค้า อันนี้จะเป็น
ภูเก็ตมังกร
ภูเก็ตมังกรนะคะ อันนี้จะอยู่ที่80 บาทนะคะ แล้วก็ จะมีอันนี้ด้วย อันนี้ เสน่ห์จันดำนะคะ อันนี้จะอยู่ที่80 บาทนะคะ ต่อไปก็ มีเท้าไดโนเสาร์ด้วยต้นเล็ก อันนี้จะอยู่ที่80 บาทเหมือนกันนะคะ แล้วก็เอาด้านนี้ก่อนละกันค่ะพ่อค่ะ เพราะว่าฝนมันตก อันนี้ก็อีกต้นหนึ่งเนาะ อันนี้เสน่ห์จันดำแต่ออกแบบใบออกสีทองๆหน่อยเหมือนเขาจะออกไกลๆค่ะ อันนี้ก็ให้เท่ากันละกันค่ะ อันนี้อยู่ที่80 บาทนะคะ แล้วก็มีอันนี้เสน่ห์จันทร์ประกายดาว แต่มี2แบบนะลูกค้า ถ้าต้นใหญ่แบบนี้นะคะ อันนี้ออกสีชมพูและ อันนี้จะอยู่ที่150 บาทนะคะ แต่ถ้าเป็นไซส์นี้ อันนี้มัน ไม่แน่ใจว่าใบมันเหมือนบุตรเนาะ แต่มันก็เป็นประกายดาวแหละค่ะ อันนี้ ก็จะอยู่ที่ประมาณ120 บาทละกันเนาะ ถ้าเป็นไซส์นี้นะคะ อันนี้จะอยู่ที่150 บาทนะคะ อันนี้ออกสีชมพูและต้นใหญ่ๆแบบนี้เลย ค่ะ เนาะ ต่อไปก็มี อันนี้ เสน่ห์จันทร์
โอ้ยสวยจังเลยครับ
สำริดนะคะ
เห็นลูกค้าถามหาอะไรที่แล้วนะครับ
ใช่ค่ะพอดีมันเขาเรียกว่ามันทำจำนวนยังไม่ได้แล้วก็เรารับ มาด้วยส่วนหนึ่งนะคะเพราะมันออกตลอด เราก็เลยแบบว่ารอบนี้มีแค่2ต้นเนาะถ้าใครเร็วก็ได้นะคะอันนี้ปั๊มให้ ที่180 บาทละกันค่ะต้นละ
โอ้ยถูกมากถือว่าถูกนะครับเพราะว่าไซส์ใหญ่นะครับ
180 บาทนะคะ ไซส์กระถาง6นะคะลูกค้า มีอยู่2ต้นนะคะถ้าใครเร็วก็ได้เลยแล้วก็ ต่อไปก็มีต้น อันนี้เผื่อใครชอบ อันนี้
แก้สารพัดเนอะ
แก้วสารพัดนึกนะคะอันนี้จะอยู่ที่80 บาทนะคะ นี่แล้วก็มีต้น อันนี้ละกัน อันนี้เลขจะเยอะหน่อยนะคะ อันนี้ก็มีอยู่2ต้นต้น68696ใช่ไหม
จำไม่ได้ประมาณนี้แหละครับ
ประมาณนี้ค่ะอันนี้ก็มีอยู่2ต้นนะคะ
อันนี้เป็นชื่อเขานะครับ 68696
เป็นชื่อเขาเลยนะ 68696เนาะถ้าไหมคะจำผิดถ้าผิดก็ขออภัยด้วยนะคะก็ทักบอกได้
ครับ เป็นตระกูลฟิโลนะครับ
แต่ ใช่ค่ะอันนี้โชว์ใบเนาะใบเขาสวยนะ
เมื่อก่อนแพงมาก
ค่ะอันนี้มีอยู่2ต้นนะคะอันนี้ปั๊มให้ต้นละ100 บาทนะคะ ลูกค้าแล้วก็มีอันนี้ยังมีอยู่นะคะเหลืออยู่2ต้น อันนี้จะเป็นหมากผู้หมากเมียอันนี้จะเป็นใบสีเหลือง นะคะอันนี้ก็จะอยู่ที่150 บาทนะคะ ตรงนี้ ต่อไปก็ เรามีไอ้นี่ด้วย
แซลมอนครับ
แซลมอนยังเหลืออยู่1ต้นอันนี้ให้ไป80 บาทละกันค่ะ ต้นนี้80 บาทแล้วก็อันนี้จะมีเสน่ห์จันทอง จันทอง จันสีทองอันนี้ก็จะอยู่ที่60 บาทนะคะ แล้วก็ มีแก้วไหมมีใครสนใจแก้วไหมคะ แก้วแคะอันนี้ก็อยู่ที่80 บาทเหมือนกันนะคะ แล้วก็ ไปทางนู้นรบกวนพ่อค้าไปทางนู้นนะคะ
ไปฝั่งนี้ก่อนก็ได้ครับพี่ครับ
ฝั่งนี้ใช่ไหม
เชิญชมด่างเท่าไหร่ครับ
ชวนชมด่าง100 บาทนะคะ
100 บาท
ใช่ค่ะอันนี้มาคู่มาเมอีกต้นหนึ่งเนาะแล้วก็มี เสน่ห์จันแดงอันนี้จะอยู่ที่60 บาทนะคะอันนี้จะเป็น
ครับ อาโว
อาโบ
ขาวจัว
ด่างฮาร์ป โทษนะคะนี่ประมาณนี้ใบ อันนี้จะอยู่ที่290 บาทนะคะถ้าใครชอบ ใบใหม่เขาออกหินอ่อนนิดนึง
ครับ
ค่ะ
290 บาทนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ไซใบสักแคเท่าไหร่ครับ
120 บาทค่ะ
120 บาทแล้วก็หน้าวัวใบ
แล้ว หน้าวัวใบอันนี้อยู่ที่120 บาทค่ะ
มิกกี้เมาส์นะครับ 120 บาทครับ
เออใช่มิกกี้เมาส์ค่ะ แล้วก็มี อันนี้เป็น เดลีใบกล้วย อันนี้จะอยู่ที่120 บาทนะคะ
กระถางไซส์ 12 นิ้ว
ไซส์ 12 นิ้วนะคะ อันนี้ก็ยังเหลืออยู่นะคะ ลูกค้าอันนี้แปมให้120 บาทละกันถ้าใครชอบ มันด่างนิดนึงอะค่ะ แต่ใบเขาแบบว่าโดนฝนโดนแดดตลอดเลยมันก็เลยบอกว่าทำให้ใบใหม่เขาออกเสียๆหน่อย ถ้าใครไม่ซีเรียสเนาะถ้าใครจะไปเลี้ยงต่อ ก็รับน้องได้120 บาทนะคะ
อันนี้ก็เท่าไหร่ครับ
อันนี้ให้120 บาทเท่ากันแล้วค่ะอันนี้เป็นดำเนาะอันนี้เป็นด่างเขียวแต่ด่าง
อัน
น้อยแต่ด่างนะ
นี้ดำสีแต่ออกสนิมสนิมนะครับ
ใช่ค่ะใช่ เสียงพ่อค้าก็จะหายอีกแล้วนะคะตามหลังมาค่ะ
เสียงหายมาก
แล้วก็มีอันนี้มีจันเงินนะคะ จันเงินไซส์นี้
อุ้ยฟอร์มกอสวยมากครับ
อันนี้ปั๊มให้อยู่ที่220 บาทนะคะ กอสองกออย่างนี้เลย จันเงิน อันนี้มีอยู่สองกระถางนะคะ ลูกค้าเหลือเท่านี้ เหลือมาเท่านี้ เนี่ยนะคะ ที่ปั๊มพูดถึง กวักยอดทองนะคะ เนี่ย ถ้าใบเขาเพิ่งออกใหม่เขาจะสีทองแบบนี้เลย อันนี้ไซส์เนี้ยจะอยู่ที่290 บาทนะคะ อันนี้อยู่ที่กระถาง10 นิ้วแล้วนะคะ ถ้าไซส์ใหญ่แบบเนี้ย ถ้าเทียบกันกับ150เนาะ ถ้าใครชอบไซส์ใหญ่คือต่างกันเยอะอยู่นะ แบบนี้ก็คุ้มจุกๆเนาะ แล้วใบเขาก็จะมีแบบเนี่ยแปลกๆแบบใบใหญ่ แต่วันนี้เอามาแค่กระถางเดียวเพราะฝนมันตกนะคะ ลูกค้า แล้วก็ มาค่ะ ตามมาค่ะพ่อค้า แล้วก็จะมีอันนี้ด้วยอึ๊บ อันนี้จะเป็นกวัก
ตกไปโพ
ใบโพด่างนะคะ แต่อันนี้จะเป็นด่างเหลืองเนาะใช่ไหมเขาเรียก อันนี้ด่างเหลืองแบบนี้นะคะ
ใช่ครับ
อันนี้จะอยู่ที่150 บาทนะคะ
ตัวนี้150หรือราคาเท่ากันครับ
เท่ากันหมดเลยค่ะ แล้วแต่ใครชอบด่างแบบไหนนะใช่ค่ะ
ด่างแบบไหน ครับ
ให้ราคาเท่ากัน
ไซส์เท่ากันนะครับกระถางไซส์8นิ้ว
ไซส์เท่ากันค่ะกระถาง8ใช่ อันนี้อยู่ที่150 บาทนะคะ แล้วก็ อันนี้เป็นเสน่ห์จันทร์ นาค
ฟอร์มกอ
ความกอ อันนี้ก็จะอยู่ที่ รอบก่อนน่าจะ150 บาท แต่ฟอร์มเขาเรียกแต่กอใหญ่มาก
โอ้ คุ้มมากครับ150 บาท
ใช่ค่ะ
ตกต้นละไม่กี่บาทนะครับ
แล้วก็อันนี้นะคะรบกวนพ่อค้าซูมให้หน่อย อันนี้จะเป็น ไหลเหลือง
ไหลเหลืองกระถาง6
ไหลเงินมาเหลืองนะคะ อันนี้จะอยู่ที่80 บาทนะคะ เนาะแล้วก็
อันนี้อีกต้นหนึ่งนะครับ
ใช่ค่ะมีจำนวนอยู่นะคะ ลูกค้า ถ้าใครชอบก็รับได้นะคะ อันนี้แปมสามารถส่งให้ได้อยู่นะคะ ลูกค้าอันนี้จะเป็นไซส์เล็กมินินิดนึงแต่ด่างไม่ด่างนะ อันนี้เอ็นนิดนึง เพราะว่าเอาไปตั้งไว้แล้วแบบว่าเอ็นหาแสงเนาะแต่ใบใหม่อันนี้เขาก็สวยอันนี้ปั๊มให้ อยู่ที่270 บาทนะคะ ลูกค้าไซส์เล็กแบบนี้ ก็แตกใบแล้วแหละ อันนี้ส่งได้ เนาะ อันนี้ก็จะแตกเขาเรียกอะไรจะเลื้อยและจะ สามารถเอาไปยกยอดเอาไปทำต่อได้นะคะ แตกใบใหม่แล้ว อันนี้ เนาะอันนี้มีจำนวนอยู่นะคะ ถ้าใครรับไซส์นี้ก็270ถ้าเป็น
ไซส์ใหญ่เหรอครับส่งได้ไหม
ไซส์ใหญ่น่าจะส่งได้อยู่ค่ะ อันนี้จะอยู่ที่320 บาทนะคะ มีอยู่ต้นนี้ด้วยนี่ไซส์นี้ก็320
นี่ก็320แล้วก็อีกต้นหนึ่งนะครับ
ใช่ ความนี้
นี่ครับสวยมาก
ที่ร้านก็จะมีประมาณนี้นะคะ ลูกค้าเพราะว่าต้นอื่นๆจะไซส์ใหญ่หน่อย แล้วก็มีมาโยอินะคะ ลูกค้าลืม มาโยอินี่มีตั้งแต่ไซส์เล็กจนถึงไซส์ประมาณอย่างนี้เลย หน้าพ่อค้าก็มาโยอินะคะแม่ค้าทำไว้เยอะมาก ถ้าใครชอบ อันนี้แม่ค้าให้ไปต้นละ80 บาทนะคะ ถ้าใครชอบอย่างนี้
ราคาดีมาก
ราคาฝนตก <laughs> แต่แม่ค้าจะแบบว่าถ้าใครรับก็คือรบกวนรอหน่อยเนาะเพราะว่าฝนมันตกใส่ก็อาจจะส่งต้นไม้ล่าช้าหน่อยนะคะ
ครับ
ค่ะ แต่ถ้าถึงวันที่พ่อค้าลงคลิปแล้วต้นไม้อาจจะแห้งแล้วนะคะแต่
ใช่ครับอาจจะลงคลิปประมาณวันจันทร์นะครับ
ประมาณนี้ค่ะ
ครับ
ถ้าใครสนใจก็ทักหาส่วนตัวได้นะคะ ถ้าแม่ค้าตอบช้าก็ขออภัยด้วยเนาะแต่ทิ้งไลน์ไว้ได้เลยนะคะ ถ้าว่างตอนไหนเดี๋ยวมาตอบให้เลยนะคะ ลูกค้า
ครับผมวันนี้ก็ขอบคุณพี่เปี่ยมมากๆครับ
เนาะ ขอบคุณพ่อค้าเหมือนกันค่ะ วันนี้พ่อค้าก็เสียงไม่มีมาหลายอาทิตย์แล้ว เมื่อไหร่พ่อค้าจะหายก็ไม่รู้บอกให้ไปรักษาตัวนะคะ แต่พ่อค้าหักโหมงานหนักเยอะเกินค่ะ
ทำงานเยอะมากครับ
ทำงานหามรุ่งหามค่ำก็ยังไม่รวยอยู่นะคะ support พ่อค้าได้นะคะเนาะถ้างั้นขอบคุณมากเลยค่ะวันนี้
อ่ะ ใช่ครับ ครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ